สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คำศัพท์กับโรงเรียนกัญญากรบริรักษ์และภาษากันนะคะ ลองไปอ่านกันได้เลยค่ะ 텔레비전을 보다 ดูโทรทัศน์ 장을 보다 จ่ายตลาด 일어나다 ตื่น ลุก 자다 นอน 쉬다 พักผ่อน 씻다 ล้าง 커피를 마시다 ดื่มกาแฟ 아침을 먹다 กินอาหารเช้า 일하다 ทำงาน 요리하다 ทำอาหาร 운동하다 ออกกำลังกาย 전화하다 คุยโทรศัพท์ 회사에 가다 ไปทำงาน 집에 오다 มาบ้าน